สำหรับการตรวจ CT Calcium Score นะครับคือการตรวจเรื่องของปริมาณแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจนะครับเพื่อช่วยให้แพทย์เนี่ยสามารถวิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับเพื่อประเมินเรื่องและวางแผนการรักษาเพื่อป้องกันการเกิดเรื่องของเส้นเลือดหัวใจนะครับซึ่งข้อดีของการตรวจนี้นะครับก็คือการตรวจนี้ทำได้ง่ายนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาแค่ประมาณ 10-15 นาทีแค่นั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอดอาหารมานะไม่จำเป็นต้องฉีดสีด้วยครับสำหรับผู้ป่วยที่แพ้อาหารทะเลหรือแพ้สารทึบแสงก็สามารถคัดกรองด้วยวิธีนี้ได้ส่วนคนที่เหมาะสมที่จะเข้ารับการตรวจคัดกรองด้วยวิธีนี้นะครับได้แก่คนที่มีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปนะครับคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงนะครับคนที่สูบบุหรี่นะครับคนที่มีรูปร่างอ้วนนะครับคนที่ขาดการออกกำลังกายหรือมีภาวะเครียดนะครับหรือคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับหรือคนที่สนใจที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงใดๆก็แล้วแต่นะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามารับการตรวจวิธีนี้ได้ที่โรงพยาบาลธนบุรี2ได้ครับแต่สำหรับผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์นะครับที่วางแผนจะตั้งครรภ์หรือกำลังมีบุตรอยู่นะครับก็ขอหลีกเลี่ยงการตรวจชนิดนี้ไปก่อนนะครับ